กลับเข้ามาสู่ชั่วโมงสุดท้ายของรายการ Headline บ่ายวันนี้นะครับ เนื่องจากวันจันทร์เราถ่ายทอดเรื่องของพระวิหารจึงไม่ได้นำเสนอช่วงอาเซียนนะครับ
ครับ
ขอนำเข้าสู่ช่วงอาเซียนในวันนี้ครับคุณนพรครับ
วันนี้เราจะพูดถึงผลกระทบนะฮะ ถ้าเผื่อเราเข้าสู่ AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับ นักบัญชีจะส่งผลกระทบอย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงว่ามันจะมี 8 สาขาวิชาชีพนะฮะที่จะเป็นลักษณะ free flow คือไหลเข้าไหลออกได้ใน 10 ประเทศได้อย่างเสรี
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ง่ายนัก เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวของใบประกอบวิชาชีพอยู่นะครับ ซึ่งก็จะต้องมาสอบในฐานะเป็นคนไทยด้วยนะครับ ในฐานะเข้ามาทำงานที่เมืองไทย
ครับ
ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพของไทยเรานะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ในกรณีที่ว่าการเข้าออกนี้อย่างเสรีอย่างแท้จริง ถามว่าคนไทยเราที่จบบัญชีมานี้จะต้องเตรียมการอย่างไรบ้าง
อืม
และก็สิ่งที่จะต้องเจอคืออะไรนะครับ พอดีไปเจอ คือต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับนะครับ ก็จะมีเรื่องอาเซียนทุกสัปดาห์ครับ
อืม
เป็นสิ่งที่น่ายินดี ทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับก็ได้มีการเรื่อง AEC กับมหอการค้าไทย ดร.สิรินุช นิ่มตระกูลครับอาจารย์ประจำคณะบัญชีของมหอการค้าครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมวิชาการของคณะอนุกรรมการระบุถึงการเตรียมความพร้อมในการเปิด AEC ครับว่าจะผลกระทบต่อวิชาชีพบัญชีอย่างไรบ้างครับ โดยท่านบอกว่าวิชาชีพบัญชีนี้สิ่งที่ถ้าเผื่อดูเฉพาะฝีมือครับคุณสุชัยครับ
ครับผม
ถือว่าฝีมือนักบัญชีบ้านเรานี่คือไม่แพ้ชาติใด
อืม นักบัญชีบ้านเราไม่แพ้ชาติไหน
ใน 10 ประเทศนี้คือเราอยู่แถวต้นๆของอาเซียนเลยครับเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าตำราของบัญชีของเมืองไทยนี้คือเขาแปลมาจากตำราภาษาอังกฤษนี่คือประโยคต่อประโยคเม็ดต่อเม็ดและบรรทัดต่อบรรทัดเลยครับ
ตำราสากล โอ
ดังนั้นในแง่ของความเป็นมาตรฐานวิชาชีพนี่คือ
้ ได้มาตรฐาน
เราได้มาตรฐานครับ แล้วก็ระบบบัญชีที่เราเรียนปัจจุบันนี้ก็คือเป็นระบบสากลเลยครับผม ไม่ว่าคุณจะไปทำบัญชีอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ที่บรูไนอยู่ที่เวียดนามอยู่ที่พม่าอยู่ที่ลาว
อืม
ระบบบัญชีเรารองรับได้หมดเลยครับ เพราะว่าเราเรียนแบบบัญชีสากลนะฮะ
อืมครับ
นี่คือสิ่งที่เราสบายใจนะครับ
<coughs> ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของตัวมาตรฐานวิชาชีพนี้คือเราไม่ห่วงนะครับ
คืออะไรครับ
เพราะว่าเราเก่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือภาษาอังกฤษครับ
โอ้ อ้าว บัญชีเกี่ยวอะไรกับภาษาอังกฤษล่ะฮะ
เพราะว่านักบัญชีไทยนี้ใช้แต่ภาษาไทยครับ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นมาตร้ฐานรายงานทางการเงินที่เขาเรียกว่า IFRS นะครับ
อื
เราใช้ภาษาไทยครับ
ม ครับผม
ทำให้คู่แข่งของไทยเราที่เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษนี่ครับ เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบใน 10 ประเทศนี้ครับ ตอนนี้มีอยู่ 2-3 ประเทศที่เขามีการใช้มาตรฐานรายงานทางการเงินนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ อย่างเช่น สิงคโปร์
สิงคโปร์ใช้ภาษาอังกฤษเลย
มาเลเซียครับ
แน่นอนมาเลเซีย
ถ้าเผื่อ พูดถึงเฉพาะฝีมือของการทำบัญชีนี้เราสู้เขาได้สบาย
แต่
แต่ว่าตัวแบบฟอร์มต่างๆนี่ฮะ ตัวมาตรฐานนี้เขาใช้ภาษาอังกฤษแต่เราใช้
ของเราใช้ภาษาไทย
ภาษาไทย ทีนี้เราจะไป ทำเหมือนเขานี่เราไม่ได้แล้วครับทีนี้ครับ
อืม
ตอนนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าเราเป็นข้ออ่อนด้อยหากมีการเปิดเข้าสู่ AEC จริงครับ
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่น่าจับตาก็คือเมื่อเปิด AEC แล้วโอกาสที่นักบัญชีระหว่างคนที่จะไหลเข้ากับคนที่ไหลออก เราบอกเลยว่าต่อไปเป็น free flow ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมีคนไหลเข้าประเทศไทยแล้วก็มีคนไทยไหลออกไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศความ
ก็คือคน ก็คือคนต่างชาติก็จะมาเข้ามาแย่งอาชีพนักบัญชีคนไทย
ที่เราด้อยภาษาอังกฤษทีนี้ครับ
คนไทยก็จะไปแย่งนักบัญชีต่างชาติ
ระยะแรกนี้คือ มีบริษัทลงทุนจากสิงคโปร์จากมาเลจากอินโดมาตั้ง อยู่ที่เมืองไทยเรา
ครับ
แน่นอนเขาต้องการนักบัญชีครับแต่ตัวเราเองนี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาก็จำเป็นต้อง import
อื
นักบัญชีที่เก่งภาษาอังกฤษมาจากประเทศเขาครับดังนั้นก็จะกลายเป็นว่ามีนักบัญชีจากต่างประเทศนี่ไหลเข้ามาสู่เมืองไทยเราในระยะต้นนะจะมากกว่าที่จะมีนักบัญชีนี้ไหลออกไปอยู่ที่ต่างประเทศครับ
ม ครับ อืม โอ้งั้นก็ต้องเข้ามาแย่งอาชีพเราสิ
ใช่ก็จะมาเข้ามาแย่งอาชีพเราได้
อื
โดยเฉพาะในส่วนของทางด้านบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่ข้ามชาติ
ม ครับ
แทนที่จะมาใช้นักบัญชีของ เมืองไทยเราก็กลายว่าเอานักบัญชีจากต่างชาติจากประเทศของตัวเองนี่ครับมาทำงานอยู่ที่บ้านของเราครับ
คนไทย เอานักบัญชีต่างชาติมาด้วย อืม
แต่ว่าในระยะ ยาวต่อไปนี้เชื่อว่าเราจะมีการปรับตัวครับดังนั้นครับ สิ่งที่อาจารย์ดร.ศิรินุชเป็นห่วงก็คือว่าอยากจะให้นักบัญชีตอนนี้ครับปรับตัวไว้ล่วงหน้าเลยครับ
ใช้ภาษาอังกฤษเหรอครับ
ต้องฝึกฝนภาษาอังกฤษครับ
มันก็ไม่น่ายากนะในทางบัญชีมันไม่ได้เป็นตำราเล่มๆเหมือนกับ ที่เราเรียนตำราไง
ทีนี้เวลาสื่อสารไงฮะเวลาสื่อสารกับนายจ้าง
อืม
มันต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษแบบฟอร์มพูดง่ายว่าเหมือนเอาพูดง่ายอย่างเช่นคุณสุชัยนี่ซื้อ
อืม
แอปเปิลมานะฮะเขามีคู่มือภาษาอังกฤษให้
อืม ครับ
ถามว่าคุณสุชัยเคยอ่านไหม
ไม่เคยฮะ
แล้วภาษาไทยเลยครับ
อ่าน
อ่านเห็นไหมฮะนี่ง่ายๆแค่นี้เองครับผม
อืม โอ
แค่นี้เอง
้ฮะ
<coughs> เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำเซ็น
แล้วก็ต้องสื่อสารกับนายจ้างด้วย
ทำ เราจะต้องมีการอธิบายว่าไอ้ตัวนี้ความหมายคืออะไรเราต้องแตกฉานภาษาอังกฤษเราถึงจะสามารถทำบัญชีได้อย่างถูกต้อง
ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำบัญชีกับเจ้านายคนไทยสิคนต่างชาติเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาก็จะทำของเขาไปเราก็อยู่กับเจ้านายคนไทยไปตลอดชีวิต
ทีนี้ถ้าเผื่ อเจ้านายคนไทยเกิดไปลงทุนอยู่ที่ต่างประเทศ เขาก็ต้องไปจ้างนักบัญชีต่างประเทศทีครับแทนที่เอาของเราไปด้วยทีนี้ครับเห็นไหมและมีหนำซ้ำของเราเองนี่ดีไม่ดีนี่
อ๋อ อืม
นายจ้างอาจจะ import นักบัญชีจากต่างประเทศมาทำบัญชีให้แทนตัวเราเราอาจจะตกงานได้ทีนี้ครับ เพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องฝึกฝนภาษาอังกฤษนี่สำคัญมากรองลงมาคือนักบัญชีจะต้องไปศึกษากฎหมายของประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัญชีด้วย
โอ
อันนี้เราต้องศึก้ษากฎหมายเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
ส่วนโปรแกรมบัญชีนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมวิชาชีพบัญชีเขาดีเขามีการเซตโปรแกรมให้ฟรีๆเลยครับผม
ครับ ครับ แล้วนี่สำนักงานบัญชีต่างๆเนี่ยเขาจะรู้เรื่องพวกนี้ไหมฮะเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าพอเข้าอาเซียนแล้วจะเป็นยังไงเขาจะรู้ไหมฮะ
ถ้าเผื่อเขาฟังรายการนี้ก็จะรู้ทันทีเลยครับผม
โอ้ใช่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 อืม
ถ้าเผื่อเขาฟังรายการนี้นะฮะ
แล้วถ้าเขาไม่ฟังอ่ะ
ไม่ฟังก็ลำบากนิดนึงนะครับ
ไม่มีเหรอทางการไม่ได้มาอบรมว่านักบัญชีจะต้องเตรียมตัวในการเข้าสู่อาเซียนอย่างไรพาณิชย์จังหวัดอะไรต่างๆไม่มีอบรมเหรอ
ผมก็บอกหัวคนอยู่สารกลางหูเหลือก AEC กี่หมากหน่อยเขาก็ต้องหูได้หนีดี โอ้โหเขาตื่นตัวขนาดใดเลยซะ
ตื่นตัวเห็นนี่ติดธงกัน ตื่นตัวกันมาก
<laughs> เพราะว่าผมขึ้นเวทีแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ผมก็ไม่เห็นใครที่รู้เรื่อง AEC มากสักเท่าไหร่พูดง่ายๆนะฮะ
เหรอฮะ ก็เจาะลึกเรื่องบัญชีนี่เขาเป็นวิชาชีพเขานี่เขาน่าจะ
แต่คิดว่า
ใฝ่หาความรู้นะ
เท่าที่ผมมีประสบการณ์มานะคือ
จัดไหมล่ะนี่จัดเสวนา
นักวิชาการบ้านเรานี่คือพูดง่ายๆกอดแต่ตำราครับผม พอถามอะไรนอกตำราปุ๊บตอบไม่ได้ครับผม
ตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้เลยผมเคยสัมภาษณ์มาบางทีเรานัดจะขอสัมภาษณ์ออกทีวีเนี่ยฮะ ถ้าเผื่อถามนอกตำราปุ๊บนี่เขาไม่ตอบเลยตอบไม่ได้เลยนี่
ต้องให้เขียนคำถามก่อนด้วย
ใช่อันนี้คือข้อด้อยของวิทยากรในบ้านเราซึ่งต่าง อย่าว่าแต่ ในอุบลนะแม้แต่ในกรุงเทพเองเราเคยถามอาจารย์เจียมศักดิ์อาจารย์เจียมศักดิ์เองก็บอกว่าบางอย่างครูก็ไม่รู้นะ
อืม
เพราะว่าครูไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเอาไปเอามามันกลายว่าตัวเราใช่อีกครับมีความรู้มากกว่าอาจารย์อีกเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ลึกแต่รู้ว่ามันอัปเดตยังไงบ้างแบบนี้ครับผมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนในที่เป็นครูบาอาจารย์นะ
อืม
คืออย่าถือตำราเล่มเดียวไปสอนเอาเพียงแค่ PowerPoint ไปครับคุณจะต้องตามข้อมูลนี่จะต้องไปเล่าให้นักศึกษาฟังครับผม
ครับ อืม
แต่ก็เข้าใจอยู่บางทีเราไปนักศึกษากับพวกคอยหัวซ่านะ
ครับผม
บอกไปกับท่าว่าเอาหน้ารถหัวสาก็ซื้อกันซะ
บางคนก็ทาปากแต่งหน้าอยู่นั่นแหละมองกระจกอยู่นั่นกันเล่น
ส่องกระจกอยู่ในเศร้าแยง
Facebook อยู่นั่นน่ะ
ยิงแขวอยู่หันแล้วถ่ายรูป2 นิ้วอย่างสี่คู่เขาบันทึกกับหัวซ่ามันเหมือนคือกันมันซะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่เราต้องฝึกฝนคือเรื่องภาษาอังกฤษครับผม
อ้าวใครที่เรียนบัญชีหรือมีลูกหลานเรียนบัญชีอยู่หรือว่าจบหรือกำลังทำงานบัญชีอยู่ตอนนี้ฟังสรุปจากคุณนพพรนะครับ
นะฮะ ครับ และก็เรื่องที่2คือควรจะไปศึกษากฎหมายของประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัญชีด้วย
โอ้ยใครจะมาสอนล่ะ
และก็ประการต่อไปนี้ตัวนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันครับ
คือ
เรื่องของคุณธรรมคือเราจะต้องเน้นเรื่องของจรรยาบรรณในวิชาชีพครับ
โอ้
พอเป็นนักบัญชีปุ๊บมันจะมีนายจ้างที่ให้เราปั่นตัวเลขทีนี้ครับ
โอ
ทำผิดกรอบ้เพื่อที่จะให้กำไรมากขึ้นกำไรน้อยลงให้เสียภาษีน้อยลงครับบางคนคำนึงถึงเฉพาะผลประโยชน์ของบริษัทครับขาดคุณธรรมครับตรงนี้แหละสำคัญยิ่งกว่าวิชาชีพอีกทีนี้ครับ
ครับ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  อื
เพราะว่าคุณกำลังเข้าข่ายคือกำลังจะโกงนะทีนี้ครับ
ม ครับผม
ไม่โปร่งใสไม่มีความยุติธรรมไม่มีคุณธรรมทีนี้ครับถ้าเผื่อนักบัญชีทุกคนยึดถือคุณธรรมปุ๊บมันจะสามารถแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้ครับผม
อืม
ดังนั้นตรงนี้นะฮะ ถ้าเผื่อบังเอิญว่าเราทำเข้าสู่ AEC แล้วเราจะต้องมีจุดยืนตรงนี้จรรยาบรรณของนักวิชาชีพต้องเกิดขึ้นครับต้องไปไม่ไปร่วมมือกับนายจ้างเพื่อเอาเปรียบประเทศของตนเองครับ
อืม
หรือเอาเปรียบประเทศของคนอื่นแล้วถ้าเผื่อสภาวิชาชีพเขาจับได้เขาจะลงโทษตั้งแต่เบาไปถึงหนักตั้งแต่ตักเตือนดีแต้หูนะครับหักเงินเดือนหรือว่าต่อไปคือระงับใบอนุญาตชั่วคราวจนถึงถอนใบอนุญาตเลยครับผม
อืม
ดังนั้นสรุปแล้วคือ3เรื่องที่ต้องคำนึงถึง 1เรื่องภาษาอังกฤษ2คือศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบัญชี 3 เรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพทางด้านนักบัญชีอย่าลืมใน3ข้อนี้ครับ
ภาษา สามจรรยาบรรณ อืม
นี่คือเรื่องราวของอาเซียนที่ฝากกันในวันนี้ครับ
ครับ